หนึ่งคุณ มาย่างกุ้งเด้อจ้าย่างกุ้งจ้า
มันได้บักหลายนึงมันเป็นขี้เถ้ามันเอาออกบ่ได้ขี้เถ้า
กุ้งสวดสวดนะคะกุ้งสวดสวด
ไอ้ซุมโบ
ดูสิเนี่ยเต็มเลย
ไอ้ซุมโบข้าหน่อยข้าหน่อย
คนย่างก็หน้าแดงแล้ว
สุกไปน้ำกุ้ง
ไม่รู้ร้อนไฟหรือสุกหรือเมาก็ไม่รู้สิ
นักนักกินจูบมา
ไม่ได้นอน
ดูคนย่างที่นั่นน่ะ
แล้วครับ
เออนี่แหละ
มันย่างก็สุกจ้า
เขียวไปหมดแล้วคนย่าง
โอ้เสือหน้าเลยวะ เอ้ยเอ้ยตูด
ไม่เชื่อไปไหน
ยุ่งกับฉันไงฉันไม่ใช่คนละค่ะ
โอ้ โปงเปงก็เห็นเจอห้างแล้วโปงเปง
ตัวใหญ่มากเลยจุ้งจุ้ง
ไม่ปล่อยอะไร
จุ้งมีแต่ตัวใหญ่ๆ
ก็สี่ห้าหก หนึ่งสองสามสี่ห้าปี
สีมันเขียน สีมันเขียนเลขแปดไม่เป็นเลย เลขแปดเขียนยังไง
ห้าปีเป็นสาวได้
คือน่ะ
อะไร กุ้งแมวร้องกุ้งกุ้ง
เหรอ เป็นด็อกเตอร์
มาแมวไม่ร้องโอ้
แมวจะกินกุ้งเหรอ
ข้าวหน่อยข้าวหน่อย
ด็อกเตอร์ท้าบอด
มันร้องหงงงมันนี่มันบอกข้าวหน่อยข้าวหน่อย
เอาแมวจะกินกุ้ง
ท้าบอดได้ด็อกเตอร์
ก็เป็นด็อกไปก่อนสิ
แมวจะกินกุ้งแล้ว โอ
จะได้เป็น้ศาสตราจารย์น่ะ
ส้มตำ
ก็เป็นหมาแบบนี้
โอ้เพชรอยู่ตรงนี้จำบอกเพื่อนเนี่ยเพชรไหน
โอ้ไม่หรอมั้ง